คนที่ศีลเสมอกับเราคือคนที่เห็นค่าเรา คนที่ศีลเสมอกับเราอ่ะคือคนที่ส่งเสริมเราและส่งเสริมเราด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆศีลเสมอแล้วเจอกันหลายๆคนชอบถามอ่ะมันคืออะไรคนที่ศีลเสมอกับเราคือคนที่ทำให้เราอ่ะมีสภาวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขอ่ะถ้าวันนี้เราอยู่กับคนที่ศีลเสมอคือคนที่ส่งเสริมเราคือคนที่ผลักดันเราคือคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นแต่ไม่ใช่คนที่อวยเรานะคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคนที่ทำให้หน้าที่การงานของเราอ่ะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นน่ะเขาต้องรู้จักหมั่นตักเตือนเราแล้วก็คุยความจริงกับเราอ่ะและสิ่งที่สำคัญก็คือคนที่ศีลเสมอกับเราอ่ะจะอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ทำให้เราต้องร้องไห้คนที่ศีลเสมอกับเราหรือคนที่มีบารมีเท่าเทียมกับเราอ่ะอยู่แล้วเราจะต้องรู้สึกเย็นเราจะต้องรู้สึกสบายเคยไหมบางทีแล้วอ่ะเรารักใครมากเลยอ่ะแต่ความรักเนี้ยมันทำให้เราร้องไห้อยู่ตลอดเลยความรักเนี้ยมันเป็นความสุขมากหวานมากที่มันมาพร้อมกับความทุกข์ด้วยอ่ะแล้วมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทรมานทำให้เรารู้สึกอยากเจอไม่ได้เจอหรือมีหลายสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะต้องเลือกระหว่างคนที่รักมากจริงๆแต่ความรักเนี้ยมันเหมือนกับเรากินยาพิษอ่ะให้เราเลือกคนที่ศีลเสมอเถอะเพราะคนที่ศีลเสมอบางทีมันอาจจะนิ่งมากเลยอ่ะจนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหวือหวาแต่เราจะไม่เคยต้องร้องไห้เราจะไม่เคยต้องทุกข์ใจกับสิ่งที่มันไม่ใช่เราจะใช้พลังงานของเราอย่างถูกที่แล้วเราอ่ะจะรู้เลยว่าตัวเราอ่ะมีค่ามากกว่าที่เราคิดซะอีกคนที่ศีลเสมอกับเราคือคนที่เห็นค่าเราคนที่ศีลเสมอกับเราอ่ะคือคนที่ส่งเสริมเราและส่งเสริมเราด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับคนที่มีบารมีเท่าเทียมกันอยู่กับคนที่ศีลเสมอพอๆกันอยู่กับคนที่มีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกันอยู่กับคนที่รักดีเหมือนๆกันแล้วเชื่อเถอะว่าถ้าเราได้เจอคนที่ศีลเสมอถ้าเราได้เจอคนที่บารมีเท่าเทียมกันอ่ะชีวิตของเราอ่ะจะมีแต่วันเจริญและไม่มีวันที่จะต้องร้องไห้
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศิลเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยรักษ์